อีเหม็นมากเลย
อย่าทำแบบนี้มันสกปรก
ไปดูกันเลย หืม อร่อยนะเนี่ย
อย่าทำแบบนี้มันสกปรก
โอเคค่ะ Good job.
อย่าทำแบบนี้ มันสกปรก เช็ดหน้าเช็ดหน้าเช็ดหน้า เข้าใจไหมคะ
ค่ะ อิ่มละกินน้ำดีกว่า
แอดแอด ทำแบบนี้มันสกปรก ดื่มดีๆค่ะ แอดแอด ทำแบบนี้ มันสกปรก
อีเหม็นมากเลย อุ๊บซี่
แอดแอด อย่าทำแบบนี้ มันสกปรก
โอเคค่ะ ไม่มีใครอยู่
แอดแอด ทำแบบนี้ มันสกปรก
เธอกินด้วยกัน กินดีๆสิ ปากเลอะหมดเลย เอาเลอะเหรอ
แอดแอด ทำแบบนี้มันสกปรกนะ เอาไปเอาไปทิชชู่เช็ดปากแล้ว
ค่ะ
ไปไปไป โอ้ ปวดหมดเลย แอดแอด ทำแบบนี้มันสกปรก แอดแอดทำแบบนี้มันสกปรก
โอ้ยหิวจังเลย
แอดแอด ทำแบบนี้มันสกปรก
ค่ะ
ไปล้างมือ
อุ้ยเธอดูสิเหมือนของจริงเลย ใช่ใช่ใช่ อ่า
แอดแอดอย่าทำแบบนี้มันสกปรกเข้าใจไหมคะ
ค่ะ ของเล่นอยู่ไหนนะ ไม่มีแฮะ อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มีแฮะ หืมหรือว่ามีคนเอาไปทิ้ง
แอดแอดทำแบบนี้มันสกปรก
อ่า
รีบไปล้างมือเร็ว
ค่ะ ฝนหยุดตกแล้ว เก็บร่มกันเถอะ เธอเรามาเล่นน้ำกันเถอะ โอเค
อย่าทำแบบนี้มันสกปรกรีบไปล้างเท้าเร็วๆ
อ่า ยิ้มเราไปเล่นเลโก้กันเถอะ โอเค
แอดแอด อย่าทำแบบนี้มันสกปรกรีบขึ้นไปอาบน้ำสระผมเลยสกปรกแบบนี้ไม่เอานะไม่เอานะ
ค่ะ อยากกินลูกอมจังเลย นอนดีกว่า
แอดแอดทำแบบนี้มันสกปรก